สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูปูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องการทบทวนบทประยุกต์นะคะครูปูสอนนักเรียนไปแล้วแหละนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะคะ บทประยุกต์เนี่ยเราเรียนเป็นเรื่องแรกของเทอมสองเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เอามาสอบเนาะก็จะมาทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้สอนเนื้อหาแล้วนะคะ จะเป็นการอลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทำแนวข้อสอบนะคะสำหรับเรื่องปริมาตรและความจุเนี่ยก็ออก ยี่สิบ คะแนนเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ ก็ทวนให้นักเรียนครบแล้วนะคะ ทั้งโจทย์ปัญหา หนึ่ง ขั้นตอน โจทย์ปัญหา สอง ขั้นตอน แล้วก็การเอามามิกรวมกันนะคะ ก็คือ Advanced ประยุกต์เมื่อวานนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาการทบทวนบทประยุกต์กันเลยนะคะ บทประยุกต์นะคะ เป็นใบงานทบทวนที่ สิบสาม นะคะ จะเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ นักเรียนสามารถปริ้นออกมาแล้วก็ทบทวนไปพร้อมครูปูได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องส่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาทบทวนลงในใบงานนี้เลยนะคะ นักเรียนปริ้นมาแล้วก็ดูไปรอบนึงแล้วก็ลองมาฝึกทำนะคะ อันนี้จะเป็นทวนให้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ของบทประยุกต์เนาะอ่ะในบทประยุกต์เนี่ยมันจะเป็นการเอาหลายๆเรื่องมาผสมรวมกันนักเรียนอ่ะประยุกต์ก็คือมีสองขั้นตอนขึ้นไปนะคะ ไล่ขึ้นไปเนาะบทประยุกต์เนี่ยมันจะคล้ายๆอ่ะถ้าเปรียบเหมือนการบวกลบ มันก็จะเหมือนการบวกลบคูณหารละคนนะคะ ประยุกต์ก็มีอะไร ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งบวกสองลบสามอย่างเงี้ยก็คือเอาการบวกกับการลบมาทำอะไรคะ เอามาอยู่ในโจทย์เดียวกันนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าการประยุกต์นะคะ แต่ว่าบทประยุกต์ของเราเนี่ยมันจะเน้นไปในเรื่องของการลดราคาเรื่องของกำไรเรื่องของขาดทุนเปอร์เซ็นต์ร้อยละนะคะ แต่ว่ามันจะใช้เรื่องของการคูณเศษส่วนเข้ามาช่วยนะคะอ่ะนักเรียนดูใบงานที่ สิบสาม นะ ใบงานทบทวนบทประยุกต์เขาบอกว่าให้เราแสดงการหาคำตอบนะคะอ่ะข้อหนึ่งถึงข้อสามเนี่ยก็จะเป็นการทวนการตัดทอนนะคะอ่ะโจทย์ข้อแรกเป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยนะคะ คูณกับสามร้อยนะคะอ่ะอันนี้จะสอนไล่การตัดทอนไปก่อนนะคะ วิธีการตัดทอนก็คือเจ็ดกับสามร้อยเนี่ยมันอะไรคะเจ็ดกับสามร้อยเนี่ยนักเรียนมันตัดทอนกันไม่ได้ เพราะมันเป็นเศษกับเศษนะคะ แต่หนึ่งร้อยกับสามร้อยเนี่ยมันสามารถตัดทอนกันได้นะคะอ่าเพราะว่าสามร้อยเนี่ยเป็นเศษ ถ้าเราเขียนส่วนให้สามร้อยมันก็จะเป็นอะไร มันก็จะเป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ คูณกับ เศษสามร้อยส่วนหนึ่ง เจ็ดตัดกับหนึ่งร้อยก็ได้ แต่เจ็ดตัดกับสามร้อยไม่ได้ แต่เราไม่ได้เขียนแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนสามารถตัดทอนที่ที่โจทย์ได้เลยนะคะอ่ะครูปูก็เอาหนึ่งร้อยตัดกับสามร้อยเลย หนึ่งร้อย หนึ่งเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามได้สามร้อยนะคะ ต่อไปมันเหลือเลขอะไรคูณกันบ้างนักเรียน ต่อไปมันเหลือเป็นเลข อ่ะทำไมปากกาครูเปลี่ยนสีเนี่ย ชึบอ่ะไหนลองเปลี่ยนใหม่ดูดิ อ่ะมันเหลือเป็นเลขสามใช่ไหมนักเรียนอ่ะเลขเจ็ดคูณกับเลขสามอ่ะครูก็เขียนเลย เจ็ดคูณสามเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ได้คำตอบแล้ว จริงๆมันได้เป็นเศษเจ็ดส่วนหนึ่งนะเรียน แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนส่วนหนึ่งนะคะ เพราะ เจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยหนึ่งก็ได้ยี่สิบเอ็ดนะคะอ่าเนี่ยมันจะได้อย่างนี้ ถ้าส่วนเป็นหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องเขียนเนาะเราก็เอาแต่เลขจำนวนนับมาเลยนะคะอ่ะต่อไปสิบสองเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยห้าร้อยนะคะอ่ะข้อหนึ่งเนี่ยครูปูเอาหนึ่งร้อยตัดกับสามร้อยเลยแต่มันสามารถตัดได้อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเอาอะไร เอาศูนย์ตัดออกเป็นคู่นะคะเอาลองวิธีนี้บ้างศูนย์ตัวนี้ก็ตัดออกนะคะหนึ่งคู่ศูนย์หลังเลขหนึ่งตัดออกจากศูนย์หลังเลขห้าอีกหนึ่งคู่นะคะอ่ะก็จะเหลือเป็นเลขอะไรบ้างนักเรียนก็จะเหลือเป็นเลขสิบสองคูณกับเลขห้าส่วนด้วยหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแต่ส่วนหนึ่งไม่ต้องเอามาใช่ไหมอ่ะเราก็เขียนเลย จึ๊บ สิบสอง คูณ ห้าใช่ไหมเท่ากับหกสิบนี่ได้คำตอบแล้วอ่า ต่อไปข้อสามข้อสามเป็นเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสามคูณกับเท่าไหร่คะคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าข้อนี้เลือกตัดง่ายๆเลยก็คือเอาสามตัดกับยี่สิบเจ็ดก็ได้หรือบางคนจะเอาสามตัดกับหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ข้อนี้ครูปูจะเอาสามตัดกับยี่สิบเจ็ดนะคะเราก็ท่องแม่สามเลยสาม หนึ่งเป็นสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดเหลือเป็นเก้าคูณกับอะไรคะเหลือเป็นเก้าคูณกับหนึ่งร้อย แปดสิบค่ะครู นี่ได้แล้วนักเรียนก็ตั้งทดตรงนี้เลยเนี่ยแถวหน้าหน้าก็ได้อะ ครูปูตั้งตรงนี้คูณด้วยเก้า เก้า ศูนย์ได้ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดสิบสองใส่สองทด เจ็ดอ่า เก้า หนึ่งเป็นเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกค่ะ เท่ากับหนึ่งพันหกร้อย โอ้ ขึ้นอะไรเนี่ย ยี่สิบ นะคะ อ่า ต่อไป อ่ะ อันนี้ทวนให้สามข้อนะคะ น่าจะตัดทอนได้แล้วเนาะ อ่า บางคนถนัด อ่า ดูข้อหนึ่ง บางคนถนัดเอาหนึ่งร้อยตัดกับสามร้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือตัดไปเลย หนึ่ง แม่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามได้ สามร้อย หรือบางคนจะเอาศูนย์เข้าเป็นคู่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็น สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยห้าร้อยก็ศูนย์ หลังเลขนี้ตัดกันออกหนึ่งคู่ หนึ่งคู่นะคะ อ่า ต่อไปดูข้อสี่ ข้อสี่จะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณเศษส่วนใช่ไหมคะ พ่อค้ามีข้าวโพด หกสิบ ฝัก ขายไปได้เศษห้าส่วนสิบสองของข้าวโพดทั้งหมด พ่อค้าขายข้าวโพดได้กี่ฝักนะคะ อ่ะ โจทย์บอกมาแล้วนะคะ โจทย์บอกเป็นอะไรมานักเรียน โอ้ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เปลี่ยนเส้นใหญ่เกินนะคะ อ่ะ โจทย์บอกมาแล้วว่าพ่อค้าเนี่ยขายข้าวโพดไปเศษห้าส่วนสิบสองใช่ไหมคะ ของข้าวโพดทั้งหมดนะคะ ข้าวโพดทั้งหมดเนี่ยโจทย์ให้มาแล้วก็คือหกสิบใช่ไหมคะ ของคือการคูณนะคะ ในทางคณิตศาสตร์มันก็จะเป็นเศษห้าส่วนหกเนี่ยคูณกับหกสิบนะคะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนเส้นใหม่ อ่า เส้นเดิมแล้วนะคะ อ่า แต่ถ้าเราเขียนเป็นศูนย์มันก็จะเป็นยังไงนะเรียน อ่ะ ก็บอกว่าขาย ขายไป เท่ากับอะไร เท่ากับเศษห้าส่วนสิบสองค่ะ คูณกับหกสิบ บางคนบอกว่าแล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็นหกสิบ เพราะโจทย์ให้มาแล้วค่ะ คือหกสิบฝักใช่ไหม อ่า ต่อไปนะเรียนก็ใช้การอะไร ใช้การตัดทอนที่เราเรียนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ อ่า เอาอะไร เอาสิบสองตัดกับห้าก็ เออ สิบสองตัดห้าไม่ได้โทษทีนะคะ เพราะว่ามันไม่ลงตัวนะคะ ห้ากับสิบสองตัดไม่ลงตัวข้อนี้ เอาสิบสองตัดกับหกสิบนะคะ ห้าตัดกับหกสิบ ได้ไหมคะ ห้าตัดหกสิบไม่ได้นะคะ บางคนบอกว่ามันตัดได้ครู เพราะว่าห้าหารหกสิบได้สิบสอง ไม่ได้นะคะ เพราะห้ากับหกสิบมันเป็นเศษเหมือนกันนะคะ มันจะตัดกันไม่ได้นะคะ ข้อนี้จะเอาสิบสองตัดกับหกสิบก็จะได้เป็น สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง ห้าเป็นหกสิบ ก็จะเหลือเป็นเลขอะไรนะเรียน ก็จะเหลือเป็นเลข ห้าคูณกับห้าส่วนหนึ่งใช่ไหม ก็จะเท่ากับ จริงๆเนี่ยมันเขียนอย่างนี้ แต่เราไม่เอาส่วนหนึ่งมาเนาะ แต่ถ้ามันเป็นส่วนสองต้องเอามาด้วยนะ ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้าค่ะ แสดงว่าเขาขายได้ ยี่สิบห้า ฝักนะคะ อ่า ต่อไปข้อห้า โจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าจากข้อสี่เนี่ย พ่อค้าเหลือข้าวโพดกี่ฝักนะคะ อ่า เหลือข้าวโพดกี่ฝักก็จะได้เป็น ชึบ โอ้ทำไมเลื่อนไม่ไป ได้แล้วอ่ะ เราจะเอาอะไรคะเอาข้าวโพดที่เขามีอยู่ใช่ไหมคะลบกับอะไรลบกับขายไปนะคะเราก็บอกเลย ข้าวโพด ทั้งหมดนะคะ อ่ะจริงๆต้องเขียนว่าเหลือด้วยเหลือก่อนนะเรียนโทษที โทษทีนะคะ เหลือ เท่ากับ ข้าวโพดทั้งหมด ทั้งหมด ลบกับ ขายไปแต่เวลาเรียนไปทำข้อสอบมันเลยไม่ต้องเขียนแบบนี้เนาะอันนี้ครูจะบอกว่าวิธีการคิดมันคิดยังไงนะคะก็จะเป็นหกสิบลบกับ ยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่เราก็ตั้งเลย ศูนย์ลบห้าไม่ได้ไปยืมหกมาเหลือห้า สิบลบห้าเหลือห้า ห้าลบสองเหลือ เท่าไหร่เรียน เหลือสามสิบห้าค่ะ เออ นะต่อไปข้อหก ข้อหกปลาทูห้าตัวราคาหนึ่งร้อยบาทปลาทูสิบตัวจะราคาเท่าไหร่นะคะ เราคิดในใจได้นะเรียนห้าตัวจ่ายไปหนึ่งร้อยแสดงว่าหนึ่งตัวเนี่ยมันจะตกตัวละเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วจะตกตัวละยี่สิบบาทนะคะซื้อห้าตัวก็จะจ่ายหนึ่งร้อยเรารู้แล้วนะหนึ่งตัวอะไร หนึ่งตัวเท่ากับยี่สิบบาท ถ้าสิบตัวนักเรียนก็เอา สิบคูณกับยี่สิบได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับสองร้อยบาทนะคะแต่อันนี้มันเป็นโจทย์การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะหลักการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือ ทำยังไงคะนักเรียนจะต้องหาที่หนึ่งตัวให้ได้นะคะโจทย์ให้มาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะแต่เรียนจะต้องหาที่หนึ่งตัวให้ได้แล้วหา สิ่งที่โจทย์ต้องการแค่นั้นพอเราหาที่หนึ่งตัวเราก็เอาอะไรเอาที่หนึ่งตัวเนี่ยราคาที่หนึ่งตัวไปคูณกับจำนวนที่เขาต้องการนะคะหลักการคิดก็จะเป็นอะไรคะเอา ราคา ส่วนด้วย จำนวนใช่ไหม คูณด้วยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น ราคา ที่จ่ายใช่ไหมเรียน ราคาทั้งหมดราคาที่ต้องจ่ายก็ได้อ่ะราคา ที่ต้องจ่าย อ่า เท่ากับราคาส่วนด้วย ผมไม่มีไม้บรรทัดในเรียนในแอปนี้ส่วนด้วยจำนวนและคูณกับ จำนวนที่โจทย์ถาม นี่คือหลักการคิดนะ เพราะว่าเราจะใช้เศษส่วนนะ นะก็จะเป็นราคาที่โจทย์ให้มาก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนด้วยจำนวนที่โจทย์ให้มาคือ ห้า ค่ะ แล้วก็คูณกับสิ่งที่โจทย์ถามคือ สิบ ค่ะ นักเรียนก็ตัดทอนเลย เอา ห้า ตัดกับ สิบ ก็ได้ หรือเอา ห้า ตัดกับ หนึ่งร้อย ก็ได้นะคะ อ่ะ ครูปูจะเอา ห้า ตัดกับ สิบ นะ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ห้า สอง เป็น สิบ มันก็จะเหลือเป็น หนึ่งร้อย คูณกับ สอง เท่ากับ สองร้อย บาทที่เราต้อง ต้องจ่ายไปนะคะ จ่ายไปราคาเท่าไหร่ก็คือ สองร้อย บาทนะคะ ต่อไปข้อสี่ก็คิดเหมือนกันนะเรียน ขนมตาล สี่ ชิ้น ราคา ยี่สิบ บาท ถ้าซื้อขนมตาล ยี่สิบ ชิ้นต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ อ่า เราก็บอกต้องจ่ายเงิน ก็คือเอาราคาที่โจทย์ให้มานะคะ ส่วนด้วยจำนวนที่โจทย์ให้มา แล้วก็คูณกับที่โจทย์ต้องการทราบนะ นักเรียนก็เอา สี่ ตัดกับ ยี่สิบ เลย สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ เท่ากับ ห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย บาท ใช่ไหม อ่า ง่ายไหม อันนี้เรียนเรียนไปหมดแล้วนะคะ ครูปูมาทวนให้นะคะ เพราะเชื่อว่า เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะลืมหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันเรียนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเลยเนาะ แต่ว่า เอ่อ คิดว่าโรงเรียนเนี่ยจะสามารถสอนได้อีก สอง อาทิตย์นะคะ ก็ว่ากะว่าจะทวนให้นักเรียนแล้วก็มาสอบเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนมาเรียนออนไลน์ก็เลยย้อนทบทวนเป็นแบบทดสอบเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ ต่อไปข้อแปด เศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้นะคะ อ่า จะเข้าสู่เรื่องร้อยละและเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหมคะ ร้อยละของเราเนี่ยจะใช้อยู่ที่ประเทศไทย ส่วนเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นสากลที่เขาใช้กันทั่วโลก จะเขียนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ ตัวส่วนของเราต้องเป็นหนึ่งร้อย เมื่อไหร่ที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนักเรียนก็สามารถเขียนเป็นร้อยละได้แล้ว ก็คือเป็นร้อยละ สิบห้าค่ะ หรือเท่าไหร่นักเรียน หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อไปข้อแปด เศษสองส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บางคนบอกว่าแล้วทำไมครูรู้ว่าเขียนเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ส่วนมันเป็นหนึ่งร้อยแล้วนักเรียน ส่วนมันต้องเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหม เราถึงจะเขียนเป็น เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละได้นะคะ ต่อไปข้อสิบ เศษสองส่วนยี่สิบห้านะคะ เขียนให้เป็นอะไรนักเรียน เขียนให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่มันเขียนไม่ได้เพราะส่วนเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหม นักเรียนก็ต้องหาตัวที่เข้ามาคูณกับ ยี่สิบห้า เพื่อที่จะทำให้เป็นหนึ่งร้อย ก็คือคูณด้วยเศษสี่ส่วนสี่นะคะ เราต้องทำให้เป็นหนึ่งร้อยก่อนนะคะ สองคูณสี่ได้แปดนะคะ ยี่สิบห้าคูณสี่ก็ได้หนึ่งร้อย อ่ะ ทำให้เป็นหนึ่งร้อยแล้วนักเรียน ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็น อะไรคะ เปอร์เซ็นต์ก็จะได้ แปดเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้ามันไม่อยู่ในรูปตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย ทำไม่ได้นะ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ก็จะคูณด้วยอะไรนะเรียน คูณด้วยเศษ ห้าสิบ ส่วน ห้าสิบ นะคะ ทำไมบางคนบอกว่าครูถึงรู้ว่ามันเป็น เอ่อ ต้องเอา ห้าสิบ เข้ามาคูณ ก็เพราะว่า สอง มันคูณกับ ห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ตัวส่วนมันยังไม่เป็นร้อยใช่ไหม ก็จะได้เป็น ห้าสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ เท่ากับ ห้า ร้อยละ ห้าสิบ อ่ะ โจทย์ถามเป็นร้อยละลูก เราก็ตอบเป็นร้อยละ ห้าสิบ นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อ สิบสอง นะ ข้อ สิบสอง โจทย์บอกว่า อ่ะ คุณลืมเปลี่ยนสีใช้สีอื่นเลยนะ โจทย์บอกว่าลิซ่าเนี่ยมีเงิน หนึ่งร้อย บาท จ่ายค่าอาหารไป สามสิบ บาทนะคะ ลิซ่าจ่ายค่าอาหารไปร้อยละเท่าไหร่ของที่มีอยู่นะคะ เวลาเราจะอธิบายโจทย์ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ โจทย์จะต้องให้ ให้จำนวนที่เป็น หนึ่งร้อย มาด้วยนะคะ เราถึงจะอธิบายได้ เพราะเวลาเราอธิบายร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะต้องอยู่ในรูปที่มีส่วนเป็น หนึ่งร้อย เหมือนอันนี้นะเรียนเห็นไหม ส่วนเป็น หนึ่งร้อย มันก็คือมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย อะไรคะ มีจำ อ่า มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย แต่คิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อนี้เหมือนกัน เราก็จะบอกว่า ลิซ่าจ่ายค่าอาหารไปร้อยละ สามสิบ ของเงินที่มีอยู่ ของเงินที่มีอยู่จะต้องเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะ เราก็บอกเลย ลิซ่าจ่ายค่าอาหารไปร้อยละ บางคนบอกว่าแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นร้อยละ โจทย์ถามตรงนี้นะคะ สามสิบ ของเงินที่มีอยู่ ครูปูอาจจะถามว่าข้อใดถูกต้องนะคะ นะ จากโจทย์ที่กำหนดให้อย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปเศษ อ่า ข้อ สิบสาม ศูนย์จุด ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า เขียนเป็นร้อยละได้เท่าไหร่นะคะ อ่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนี่ย ถ้าเราเขียนในรูปของเศษส่วนมันก็จะเป็นเศษเก้าส่วนหนึ่งร้อย เพราะเรารู้ว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า มันคือทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ สองตำแหน่งมีส่วนเป็น หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็นเศษเก้าส่วนหนึ่งร้อย เขียนเป็นร้อยละได้แล้วค่ะ เพราะตัวส่วนเราเป็น หนึ่งร้อย ก็จะได้ร้อยละเก้าค่ะ หรือบางคนบางคนบอกว่าไม่อยากเขียนเป็นเศษส่วนนักเรียนดูทศนิยมค่ะ จะเขียนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้จะต้องเป็นทศนิยมสองตามแหน่งนะคะ อันนี้ครบสองตำแหน่งเลย เราก็เปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนนับแค่นั้นเองนะคะ ต่อไป ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม มันคือทศนิยมหนึ่งตามแหน่งนะคะ กูบอกว่าจะทำเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ต้องเป็นทศนิยมสองตามแหน่งนะคะนักเรียนก็เพิ่มศูนย์ล่องหนให้สามไปหนึ่งตัวนะคะ มันก็จะได้เป็นอะไร ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะ ก็คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าใช้หลักการมันจะเป็นอย่างนี้ ศูนย์จุดสาม เท่ากับ เศษสามส่วนสิบ สิบยังไม่เป็นอะไรนะเรียน สิบมันยังไม่ได้เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมนักเรียนก็เอาเศษสิบส่วนสิบเข้ามาคูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหม มันก็จะได้เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยก็จะเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใช้วิธีการลัดเลย นักเรียนเพิ่มศูนย์ล่องหนให้นะคะ ให้ครบสองตัวแล้วก็ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลย ต่อไป ศูนย์จุดสี่ห้า เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร ศูนย์จุดสี่ห้า อ่ะ มันเป็นทศนิยมสองตามแหน่ง มันก็จะเป็นเศษสี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ค่ะ หรือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อีกนะคะ ก็คือเอาแม่ห้าเข้ามาตัดทอนใช่ไหมเรียน นี่ นักเรียนก็ตัดหารด้วยแม่ห้าเลย หรือตัดทอนด้วยแม่ห้า ห้าอะไรได้สี่สิบห้า ห้าเก้า สี่สิบห้า ห้า ยี่สิบได้หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับเศษเก้าส่วนยี่สิบ หรือมันสามารถตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ก็คือเศษเก้าส่วนยี่สิบนะคะ ต่อไปข้อสิบหก ข้อสิบหกเขาให้เราหาอะไร ข้อสิบหกเนี่ยเขาให้เราหาร้อยละของสิบห้า อ่า ร้อยละสิบห้าของยี่สิบนะคะนักเรียน เราจะหาไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ นักเรียนจะต้องเปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ เราถึงจะหาคำตอบได้ ก็จะได้เป็นเศษสิบห้า ร้อยละสิบห้าก็จะได้เป็นเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ คูณกับยี่สิบ เห็นไหมอ่า นักเรียนก็ใช้การตัดทอนที่ครูปูสอนเลยอ่ะ ครูขอเขียนตรงนี้ใหม่ เศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณกับยี่สิบนะ นักเรียนก็เอายี่สิบตัดกับหนึ่งร้อยได้เลยใช่ไหมคะ อ่า ยี่สิบ หนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบ ห้าได้หนึ่งร้อย ต่อไปมันจะเหลือเป็นเศษสิบห้าส่วนห้าใช่ไหมเรียนเนี่ยตัวนี้มันสามารถตัดทอนกับห้าได้อีกนะนักเรียน ก็คือตัดด้วยแม่อะไรลูก ตัดด้วยแม่ห้านะคะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สามสิบ ห้า ก็จะเหลือเป็นสามคูณหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราไม่จำเป็นต้องเขียนส่วนหนึ่งนะ นักเรียนก็เอาสามคูณหนึ่งได้ ได้หนึ่งเลย เออสามคูณหนึ่งได้สามนะคะ โทษทีนะ อ่า ต่อไปข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดร้อยละหกเขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร ก็จะได้เป็นเศษหกส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เพราะร้อยละเนี่ยมันถูกทำให้อยู่ในรูปของส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะคะ สีนี้มันสะท้อนตาไปนะเรียน อ่า เศษเจ็ดสิบห้าส่วนส่วนหนึ่งร้อยเขียนเป็น เขียนเป็นอะไรนะเรียน เอาทำไมมันเลื่อนไม่ไปเนี่ย เศษเจ็ดเอ่อเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร ก็จะได้เป็นเศษเจ็ดสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยนะคะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันถูกทำให้เป็นส่วนเป็นหนึ่งร้อยแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่ถูกเขียนอยู่ในรูปเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ เราจะต้องรู้โดยอัตโนมัติเลยว่ามันคือส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปข้อสิบเก้าจงหาค่าของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ ก็จะเป็นเศษยี่สิบส่วนเปลี่ยน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมนี่หนึ่งร้อยของคือการคูณค่ะครูแปดสิบต่อไปทำยังไงถึงจะง่าย ข้อนี้ตัดศูนย์ออกเป็นคู่ได้เลยใช่ไหมอ่าก็จะตัดแบบนี้ก็ได้เนี่ยศูนย์ตัวนี้ตัดกันหนึ่งร้อยแบบนี้ก็ได้ ต่อไปศูนย์อีกคู่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ตัดกับตัวนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเหลือเป็นเลขสองคูณกับแปดส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่เราจะไม่เอาส่วนหนึ่งมานะชึบชึบอ่าก็จะเป็นเท่ากับสองคูณแปดค่ะครู เท่ากับสิบหกเสร็จแล้วอ่าต่อไปข้อยี่สิบข้อยี่สิบจงหาค่าของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบนะก็จะเท่ากับเท่าไหร่นักเรียน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ เนี่ยน้อยกว่าร้อยละสองของเก้าร้อยอยู่เท่าไหร่นักเรียนจะต้องหาค่าของ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ กับสอง เอ่อร้อยละสองของเก้าร้อยแล้วเรียนก็เอามาลบกันใช่ไหมคะเอาตัวที่มากลบตัวที่น้อยนะคะอ่ะก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบ ก็จะเป็นเศษห้าส่วนหนึ่งร้อยค่ะอ่าของคือการคูณค่ะคูณด้วยแปดสิบนะต่อไปตัดทอนเอาห้าตัดกับหนึ่งร้อยได้เลยใช่ไหมอ่ะทำไมมันเปลี่ยนให้ครูอีกแล้วอ๋อครูต้องกดตรงนี้อันนี้มันต้องกดแบบนี้นะเรียนมันถึงจะเปลี่ยนสีให้เราถ้าเรากดแบบเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนอันเก่าที่เราเคยใช้สีอะไรไปด้วยนะเรียนอ่ะเรียนก็ตัดเลยห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ยี่สิบได้หนึ่งร้อยต่อไปยี่สิบตัดกับอะไรอีกยี่สิบตัดกับแปดสิบได้อีกค่ะยี่สิบ หนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบ สี่ได้แปดสิบก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะเรียนนะเดี๋ยวเท่ากับตรงนี้ก็ได้ชึบเดี๋ยวจะงงเปลี่ยนสีด้วย เออสีเขียวแล้วกันนะก็จะเท่ากับ หนึ่ง คูณสี่เท่ากับสี่นะคะอ่าต่อไปตัวนี้หาไปแล้วต่อไปเราจะหาร้อยละสองใช่ไหมอ่าร้อยละ สองของเก้าร้อย ก็จะเท่ากับสองส่วนหนึ่งร้อยค่ะครูคูณได้เก้าร้อยเอาหนึ่งร้อยตัดกับเก้าร้อยเลยค่ะครูปูหนึ่งร้อยหนึ่งเป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าได้เก้าร้อยก็จะเหลือเป็นสองคูณเก้าเท่ากับ สิบแปดใช่ไหมคะต่อไปเขาให้เราเปรียบเทียบใช่ไหมว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบน้อยกว่าร้อยละสองของเก้าร้อยอยู่เท่าไหร่นะคะดังนั้น ก็จะได้เป็นสิบแปดลบกับสี่ใช่ไหมคะตรงนี้เราได้สิบแปดตรงนี้ได้สี่นะคะเท่ากับ สิบแปดลบสี่ก็จะเหลือสิบสี่แสดงว่ามันน้อยกว่าอยู่เราก็จะบอกว่า น้อยกว่าอยู่ สิบสี่นะคะแค่นั้นเองนะคะไม่ยากนะคะอันนี้เป็นการทวนหลักการแล้วก็การตัดทอนให้นักเรียนก่อนนะคะหัวใจของเราในบทประยุกต์จะอยู่ในเรื่องของร้อยละเปอร์เซ็นต์แล้วก็กำไรขาดทุนหาลดราคาหาราคาขายได้นะคะ การบ้านของเรานะคะในวันนี้นะคะไม่มีการบ้านนะคะแต่ให้นักเรียนเนี่ยไปปริ้นอะไรนักเรียนนักเรียนไปปริ้นใบงานที่สิบสามนะคะหรือนักเรียนจะจดใส่สมุดนะคะแล้วลองทำตามก็ได้นักเรียน บางคนอาจจะปริ้นมาแล้วก็ เรียนควบคู่ไปกับที่ครูปูสอนได้เลยนะคะถ้านักเรียนไม่มีการเขียนหรือลงมือทำนักเรียนจะทำไม่ได้เชื่อค่ะบางคนนั่งฟังเฉยๆเชื่อเลยค่ะว่านักเรียนทำไม่ได้ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนดูไปด้วยนะคะแล้วนักเรียนเขียนตามนะคะที่ครูอธิบายเนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดทำข้อสอบได้แน่นอนนะคะสำหรับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการทบทวนบทประยุกต์สองนะคะก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของการลดราคาแล้วนะคะแล้วก็อาจจะทบทวนสามวันหรือสี่วันนะคะอันนี้ อาจจะมากสุดได้ถึงสี่วันนะคะแล้วก็วันสุดท้ายเราจะรวบทีเดียวอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่วันอ่ะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ See you again next week เด้อ